ครับผมวันนี้ ผมเชฟปีตูกับเชฟเฉิม เมนูที่เรามานำเสนอนี้ก็คืออะไรเป็นจีมีโคราช
จีมีโคราช ก็ไก่อบ
ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับผมทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย
ก็จะมี จีมีเนี่ยเราถูกดัดแปลงมาจาก หมี่โคราช ทั่วไป เราทำให้ลมเหมือนพิซซ่าญี่ปุ่นแล้ว on top ด้วย ไก่ทอดที่โรยข้าวคั่วจะได้กลิ่นอายของอีสานลงไปด้วยครับจะหอมข้าวคั่วหน่อย smoky smoky หน่อย แล้วก็มี texture กรอบๆลงไปด้วย
ใช่กรอบนอกนุ่มในครับแล้วก็ตัวซอสก็เป็น หมี่โคราชดั้งเดิมนะครับ
ครับแล้วก็บีบมะนาวไป
ถ้าสมมติว่ามางานนี้ไม่ทันนะครับผมแต่อยากจะรับประทานอ่ะทำเองที่บ้านนะครับผม แบบว่าอยากจะได้สูตรอะไรอย่างเงี้ยผมเข้าไปที่ไหนครับผมเผื่อว่าคนดูจะได้ทำตามครับผม
เข้าไปดูที่เพจ StarsChefThailand ได้เลยครับในนั้นจะมีสูตรให้แล้วมีวิธีทำให้ครบเลยครับ
โอเคครับ
ในนั้น ไปติดตามทำตามได้เลยครับ
อย่าลืมติดตามทีมสีแดงแล้วก็ทั้งสองทีมที่อยู่ในรายการนี้นะครับผมทุกวันเสาร์ 20:05 น.ทางช่อง Workpoint 23 นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ